รอบนี้เราจะไปทีแปดสิบ
ซี แปดสิบ
ใช่นี่
คืออะไร ซีแปดสิบ
ทำไมตัวนี้มันดูเร็วแปลก
คันไหนวะ
ขวานคันนี้คันนี้คันท้ายสุด
โอเค
พยายามขี่ safe safe หน่อยเพราะว่ารถถังเกาะกระดาษ
อันนี้นะกอกระดาษ
ทุกคันอ่ะ นัดเดียวก็ตายโหงหมดอ่ะ
เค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 
ๆเอ้ยฮอใครอ่ะ
ขอเราขอเรากูว่าไอ้เมสขับด้วยเอ้า
ไม่ใช่กู
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ย
เฮ้ยมัน มันทรงเท่ว่ะมันขี่เป็นว่ะ
เออ
ก็เฮียละ
เฮ้ยมันมันยึดมันยึดมันยึด แพ้แพ้ข้างบนใครอ่ะ
นั่นนี่เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราไอ้เล่
ข้างบนในเล่เหรอ
กูกูยึดให้อยู่
ไอ้เล่
อ๋อไอเล่
เอาเพื่อนเราระเบิดเอา
เอาเมาส์เอาเมาส์ไปชี้อ่ะชี้
ได้ได้ได้
เฮ้ยรถถัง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 
เฮ้ยเห็นแล้ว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  ชี้ชี้ชี้
เฮ้ยเล่เล่
จอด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 พอแล้วพอแล้ว
ได้ได้ได้ มาร์คมาร์ค
ก็กลัว
ไป
ไม่โดนไม่โดน
โดน
reload อยู่ มันติดมันลงเนินว่ะชี้เดินหน้าไปเลย
ได้
ค่อยๆค่อยๆรอนี่ไป
มันยิงมันยิงใส่กูไม่หยุดเลยว่ะ
รอเฮ้ยเห็นแล้วเห็นคันละ
เคเคยิงยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ข้าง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 
ยิงโดนวงแหวน เออชี้อยู่เดินไว้
ได้ได้ ยิงมัน นี่
มันหันป้อมไม่ได้มันหันป้อมไม่ได้ชี้ชี้อยู่นิ่งๆชี้คนยิงมัน
ได้ได้
กูจัดการเองกูจัดการเอง
ยากมาก
ยิงมัน ไม่แพ้ใครยิงเรา
เฮ้ย ไอชี้ป้อมมันเหินป้อมมันเหินมันยิงไม่ได้
ได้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 
เดินหน้าไปนี่เดินหน้าไปตรงที่กู mark
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค
เดินหน้าไปตรงที่กู mark
ยิงอยู่กูยิงอยู่
ยิงมัน
เดินหน้าไปตรงที่กู
เฮ้ยกูตายกูตาย
mark ชี้มึงดูปากกระบอกปืนกูมันหันอยู่ข้างบนฟ้ามึงเข้าใจไหมโอเคเออแค่นั้นแหละตาย
อ่าโอเคโอเคอ่ะยิงยิง ไอ้เหี้ยกระจอกยิงถล่มแม่งถล่มมันถล่มมัน
เฮ้ยไปคันนึงไปคันนึงไปคันนึงเดินหน้าเดินหน้า
ไหน โอเคเดินหน้า ไปไปแพท
โอเค มันหันป้อมไม่ได้ป้อมปืนมันพัง
โอเคโอเค
เดินหน้าตามเลยตามมาเลยตามมาเลย
ได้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 
ไม่โดน ป้อมมันหันป้อมปืนไม่ได้
เฮ้ย มันน่ามันน่าอยู่ข้างล่างมันน่าจะรอรอดักเราไป
มันหันป้อมปืนไม่ได้ที่
โอเคโอเคโอเค
กูยิงโดนป้อมปืนมัน
เฮ้ยอะไร
ไม่โดน
โอ้ใครเล่นสโมก
ถอยเอ๊บเฮ้ยไอ้ชี้กูน็อกชี้กูน็อกมึงถอยหลบไปเลย
ได้ได้
ถอยหลบไปแล้วค่อยชุบกูมึงชุบเป็นไหม
ไม่เป็น
โอเค เดี๋ยวจะตายว่ะ
แป๊บนึงกูถอยก่อนกูถอยก่อน
เออหลบหลบหลบลวนเลยหลบมาเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราแบบมาเรามาดีแล้วเพื่อนสำหรับการขับครั้งแรก
<laughs> เสียง
เฮ้ย
ดูดู
เราพังมาได้คันนึงเลยนะ
เออ
ตั้งคันนึงอ่ะ
หนึ่งจุดคันครึ่งอ่ะ
หนึ่งจุดคันครึ่ง
เอออีกคันนึง เหมือนเหมือนพ่อมันจะตาย
อ๋อมันจะมันจะแตกแล้วไงอีกคันหนึ่ง
ใช่มันจะตายแล้ว อันนี้เราไปทีเจ็ดสิบสองบี
ไอ้นี่ไงไป
เหมือนเดิมเลยเฮีย
คันเดิมอ่ะ
มันอันนี้ทีทีเจ็ดสิบคันเมื่อกี้ทีแปดสิบ
เอนจินเฮ้ยกูว่าเปิดสโมกไว้ไหม
ไม่ต้องเปิดดิมึงก็ที่จริงอ่ะไอตอนที่ตอนที่เราจะหนีเราควรเปิดไอ้เหี้ย เราเปิดแค่ตอน
ที่เมสเหรอเนี่ยเอ้าไอ้เมส
โอเคโอเค
เอ้า
เอ้าไม่งโดนรถบรรทุกมันเหยียบตาย
กูเฉย
ทำไมคันนี้มันช้าจังวะเฮ้ยกูเกียร์หนึ่งอะเนี่ยเกียร์สอง
เอาเอ ฟซี
ดูสาสู้
ตู้ไม่ใช่เดินโล่งขนาดนั้นตู้หุ่นไล่กาไอ้เหี้ย
พี่จอด
ยิงได้ไหมได้ไหม
ยิงได้จอด
ตรงนี้คันหนึ่ง
จอดละ
ยิงโดนถังน้ำมัน เฮ้ยมันลุกอ่ะ
เฮ้ยมีเปลี่ยนกระสุนด้วยเหรอเอาทิ้ง
เอ้า นี่อะไรอ่ะไอ้ยิงกู
ชี้เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยไกลเกินไม่อยาก
โดนไหม เว้ยมันยิงเรา มันยิงเราไอ้เหี้ย smoke smoke
ตรงไหนยิงรู้ไหม ตรงไหนยิงเรารู้ไหม
ไอ้ตัวไอ้ตัวนู้นอ่ะไกลๆเลยอ่ะ
เคสวยเลย เปิดละเล่มีคันนึงติดจอดติดติดกัน
อุ้ยแพท
กูตายแล้ว
โอ
ไอ้เหี้ย้ นี่ก็รถถังนะเว้ย
เปิดละชิปึ๊บ
โอเค
พัง
ไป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 
คนนั่งเนาะคนขับคนขับยังไม่ตายชิมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
โอเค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 ยิงได้ไหม เออ
ตายตายตาย
โอเค
ตายคู่ เดี๋ยวมันก็ระเบิดไปเองปล่อยมันรถถังอะ
เฮ้ยตรงนู้นอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา
เราเข้าไปยึดจุดได้ไหม
เฮ้ยมึงยิงไอ้นี่ดิ
ไอ้เล่ไอ้เล่ไอ้เล่
กูกูกูเอ้ยกูกูเห็นกูเห็นกูเห็น
เฮ้ยนี่นี่
ไอ้นี่ใครอ่ะ
ใครไม่รู้ใครไม่รู้เอา
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
แต่ว่ามันมันไม่มีรถนะ
ไม่มีใครใช่ไหม
ไม่มันไม่มีคนนั่งในรถเลย
เฮ้ยแพทแพทแพทอุ้ย
เออตรงนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาจากไหนทิ้งกูกูตายแพทกูตาย
ไอ้เหี้ยตรงไหนยิงกูตายเลยเหมือนกันโอ้โหชี้รถถังระเบิดขนาดนี้รอดก็เชี่ยแล้วไอ้สัส
กูตายเหมือนกันเลยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่เหมือนกันได้ไงนั่งรถถังเดียวกันรถเต่า
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยของ
ช่วย
กู
ใครวะของเพื่อน
มองหารถถังด้วยนะ
ตาย
ได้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  แป๊บนึงนะ
ไอ้ชี้อย่าจอดแบบนี้ดิมึงรู้เปล่าการจอดแบบเนี้ยตายนะไอ้เหี้ย
ไม่ ใช่เหรอมันมองไม่เห็นเราหรอก
ก็เหี้ยแล้วไอ้สัส
เออเกมนี้แม่งนึกว่าตายเหี่ยวเลย
เออกูมองเห็นยังถึงนู่นไอ้เหี้ยมันจะมองไม่เห็นมึงเหรอ
ไม่ไปถึงมันอาจจะโง่อะไรอย่างเงี้ย
กูยังไม่เคยเจอคนโง่ด้วยเลย
เนี่ย
ก็กูเห็นเกม
ได้ได้ได้
อันนี้ของ
สี่
ความยาชอบมึงเนี่ย
ใครเนี่ย ของใครเนี่ย
ชี้มานี้
โอเค
รถถังพังมึงดูไม่ออกจริงเหรอวะเพื่อนว่ามันพังอ่ะ
ก็มันขึ้นสนิมมาคิดว่าเป็น skin
โอ้โหจะกินสนิท ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยทางตรงน่ะเฮ้ยชี้มึงขี่ไปตรงนี้ได้ไหม
ไหน
ตรงที่กู mark เลยได้ไหม
ไหนวะ
ตรงที่กู mark เลยได้ไหม
ได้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  แป๊บนึงกูขับหลังกันถอยหลัง
มึงขับมึงขับมึงมองบุคคลที่หนึ่งเหรอวะ
แบบคนเดินเข้ามาตรงถนนจริงๆเหรอวะ
อ๋อเมสมาแล้วเหรอไม่เล่นปงเล่นปลาแล้วเหรอ
กู มึงว่าเราจะรอรถถังดิเรายังเลยรถถังฝั่งสีเขียวอ่ะมึงเข้าใจไหม
ก็จอดดิไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
กูรำคาญมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูเล่นปลากูดวงชงไปเจอกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูต้องถามว่าฝั่งกู
เฮ้ยแพทมันยิง
รอสิ
ไปถนนนี้ได้
ใครยิงวะน่ะ
ยิงมั่วมันยิงมั่วเหยื่อเรา
เอาเอาไปสองคันเลยเอาไปสองคันเลยเอาไปสองคันเลย
เดี๋ยวเราจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาแล้ว
เราจะไปแคมป์ตีกันยาวๆเลย กูไม่ไปจุดไหนแล้วอย่างจุดซี
นี่นี่นี่เห็นไหมที่มึงเห็นไหม
จุดไกลจุดไม่ดี
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วไป
เห็นไหม
จุดซีสีเขียวจุดเหลือง
ดิเพื่อน ไอ้รถรถกูไม่ไปรถกูติดแพทรถกูติด
ไปอ่ะ
กูเข้าสควอตนะอย่าลืมเข้าสควอตนะ
ถอยหลังเพื่อนถอยหลังโอเคไอ้เหี้ย
อย่าลืมเข้าสควอตดึง
มึงโอ้ย
สควอตหนึ่ง
ไปไหนแล้วมันหายไปแล้ว
เออมันอยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ย
เออรอรอรอมันติด
ให้ใครขี่รถไป
เดินหน้าเดินหน้าก็ได้
อะไรเหรอ
กูกูกูไอ้เนส
เดินหน้าไปโอเค
เนสไปไหนเนส
นี่รอนี่รอนี่
กู
เฮ้ยแพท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 ตรงนู้น
รอนี่
เกี่ยวอะไรไอ้สัส
เออ
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ยไอ้เมสไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
มองไม่เห็นเพื่อนมันติดเนินชี้มึงมึงอ้อมไปตึกตรงนี้ได้ไหมอ้อมมาตรงนี้ได้ไหม
ไอ้อยู่ไอ้อยู่บนเนินเนี่ยใครเนี่ย
ได้ได้ได้
เล่นแต้มเยอะจังวะ
เออ
ไม่เยอะยังไงกูเก็บไปหลายคนแล้ว
เฮ้ยมันยิงมันยิงอ่ะเดี๋ยวกูไปข้างหลังมันไหม
มันยิงมันยิงสีดำเออใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ตาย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  ปลาตายปลาตาย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งใส่สุดนะดูก่อนว่ามีกี่คัน
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองให้มันมองเห็นอ่ะ ไอ้เหี้ย
ตายเมสมึงจากฐานปลาเหรอ
เดินเดินหน้าขึ้นไปวันนี้
เฮ้ยอะไรมันปิววะน่ะแพท
เอออะไรฟิวมาวะน่ะ
อะไรปิววะน่ะเฮ้ยได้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 
กูตีปลาเยอะอยู่วะ
เดินหน้าขึ้นเลย
เฮ้ยได้ได้ได้
ไปเลย เดินหน้าไปชี้ปืนกูลอย
ไปแล้วไปแล้ว
เมสเมสบนเขาเมสเม
เข้าใจไหมปืนกูลอยเออเดิน
ยิงมัน
สบนเขาบนเขาบนเขาเขาเมสบนเขา
หน้าไป เออ
แพทมันยิงกู
เออ เออ
หมดแล้วราคาสะใจจัดเลยอ่ะ
แพทมันยิงสองคนมันมีสองคนนี่มันมีสองคน
เมสบนเขาเมสบนเขามีปลาอยู่
มันมีสองคนคุมปืนนี่เหี้ย
เฮ้ย
ขึ้นไปปุ๊บแม่งโดนปืนกลยิงไอ้แล้วก็โดนปืนระเบิดทีเดียว
มันเป็นปืนมันเป็นปืนต่อต้านเนี่ยที่เราโดน
แขนว่ะ
เละมึงเอา
มาเมสเร็ว
มึงเอารถอะไรเมที่อะไร
อ่ะ ระวังปลาเกิดตรงนี้ด้วยปลา
อุ้ยใครยิงใครยิง
เฮ้ย
สีชมพู
ยังไงไงเห็นไหม
ใครยิงวะ
โดนยิงโดนยิง
แพทมันแพทมันมันดับเครื่องดับ
ป้อมป้อมพังป้อมพังถอยก่อน ชี้ลงรถชี้กดกระโดดสองทีกดกระโดดสองที
ได้ได้
ซ่อมซ่อมซ่อมเรา
ซ่อมเหรอ
ยึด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 ระวังหลังด้วยเมส
ต้องซ่อมรถ เราต้องซ่อมรถเราต้องซ่อมรถ
เฮ้ย
ปลามันเกิดหลังเรา
ซ่อมไหมอ่ะไอ้นี่เหรอไขควง
ฟิวมึงอย่ารถเข้าไปฟิวเดี๋ยวกูยึดให้
แพทมันยิงฟรี
ไม่ไม่
ปล่อยให้มัน
แพทมันยิงฟรี
กูไม่ได้ขี่รถเข้าไปกูจอดอยู่หน้าฐานเนี่ย
ชี้ชี้ชี้ ลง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 ออกมาไกลๆรถก่อนเผื่อมันยิงลูกลูกระเบิด
อ๋อมันไม่มีมันมันยังเขียวอยู่เลยแพทรถเรายังเขียว
ไม่มันมีจุดที่แบบ
อุ้ย
อุ้ย
มีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่
อะไรเจ็บหัวอยู่
มีคนยิงไอ้ missile บังคับเองจากบนฟ้าเอ้ยจากบนเขา
มีจับมันฟ้าเหรอเก่งโง่
ตายบนฟ้ามันโต
มันโผล่
เก่ง
เฮีย
บอกเลย
นี่ยังไงวะ
เก่งเกินเนี่ย
มันจัดเลย
ไอ้ไม่ชอบไอ้ไม่ชอบจัน
ไอ้เบสตายไอ้เบสตายไอ้เบสตายแน่
ไอ้ไม่ชอบจัน
ไอ้ชัดใจ
ไอ้ไม่ชอบจัน
กูพยายามจะปล่อยมุกด้วยอะ
ไอ้โง่
กูจากบนฟ้าเฮีย
ไอ้ไม่ชอบจันไอ้ยังไม่ได้เขา
ไอ้มุกหาวันอาทิตย์เนี่ย
ไอ้ไม่ร้องไห้เนี่ย
โดนใจโดนใจ
รถไอ้ยิงรถใคร
ร้องไห้แล้วเนี่ยร้องไห้แล้ว
มุกหามุกมุกหาวันอาทิตย์เนี่ย
เล็งเราได้ทั้งแบบไอ้เหี้ย
ไปไปเอ้ยใคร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 
แต
เอาเพื่อนเราเพื่อนเรา
่ปลาเห
ไอ้เมย์ยิงดิ
เพื่อนเรา
รอเล่นปลาเหรอ
เฮ้ยเพื่อนโดนที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่มึงว่าเราควรยึดไหมเราจะจะโดนเหมือนมันนะ
เมสเมสดูคนดิเมสดูคนนะ ไอ้เมสมีไอ้เมสนั่งปืนกลอยู่
โอเคโอเคโอเค
ให้เมสช่วยดูให้ได้สบาย มองให้ทั่วมองรถมองรถ
ไม่ตาย
เอาไม่
ถังด้วย ทีมปลาจุดเกิดที่ใกล้ที่สุดมันอยู่แถวๆเนี้ย
เฮ้ยแล้วทำไมมันมันไม่ลงสักทีอะแพทมันมีคนอยู่แถวเราเนี่ย ไอ้ดีอะ
มันได้แล้วเพื่อนเราได้แล้ว
อ๋อเราสีแดงนี่หว่าลืมไป
เออไอ้ควาย
เฮ้ยโอ้ไอ้ถังตีสามพันเลย
ไอ้แพทมันยิงจากข้างบน มันยิงจากข้างบน
เออช่างมันช่างมันไปไปเอไปเอที่ไปเอ
ได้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 
สถานจีมันนรกจัด
เอ้ากูซีกูเสียเหรอ
จุดตีสามคันน่ะให้กูสู้ไงกูไปคนเดียวอ่ะ
กูติดติดอะไรเนี่ยฮัลโหล
เออเดี๋ยวกูไปช่วย
ไปดิเฮ้ยมึงติดอะไรเนี่ย
โอ้แม่งทั้งปลาทั้ง ทั้งปลาทั้งสีเขียวแม่งลุมฐานตีไม่หยุดเลยเข้าไปไม่ได้เลย
เอเดี๋ยวยึดเอก่อน
เฮ้ยจะได้ซิจะได้ซิ
ได้ได้ได้ แป๊บมันติดอะไรอีกแล้ว
เนี่ย
ชี้มึงดูทางดิเพื่อนมันเป็นเนินเนี่ยมึงเห็นไหมอย่าขี่คล่อมนะรถติดเลยนะตายเลยนะ
โอเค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 ไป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 
เออไปไปเอไม่ต้องสนใจมัน
เติมกระสุนก่อน
เหี้ยมันมีคนนอนอยู่บนเขาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจัด
มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยยิงกูไม่ยุบเลยนะ อ้าวอะไรระเบิดแล้วน่ะ
มีคนนอนอยู่บนเขานะมีรถมีรถอยู่บนเขาด้วย
เออมันยิงลงมาหากูอยู่
เจฐานตีโดนทิ้งเนี่ย
อยู่บนเขาเกินน่ะยิงมันไม่ได้อะ
เดี๋ยวยึดเอยึดเอเดี๋ยวเข้าไปช่วยซี
ตีเข้าไม่ได้แล้วรถถังคุมกำเนิดเริ่มหมดแล้วเนี่ยเข้าไปไปเล่นไม่ได้
ไอ้กู กูก็รถถังกูก็รถถัง
รถถังมันสี่ห้าคันอ่ะเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ
มึงแก่ฟิลว่าคอมโบรถถังกูดิ
แปลกๆว่ะแพทกูว่าเข้าไปน่าจะโดนระเบิดว่ะ
แล้วก็มีสองคันไม่โดนเพื่อน
กูไล่ยิงคนตรงพื้นเป็นสิบตัวแล้วเนี่ย
ไว้ใจกูไว้ใจกู
โอเคโอเคโอเค
ฮอใครวะ
เฮ้ยมีเสียงคือชี้อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะมันมีเสียงโดนชี้อย่าหยุด
ได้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 
ขี่ไปเรื่อยขี่วนขี่วน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคไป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 
เหมือนโดนอยู่ข้างบนอ่ะ มันยิงได้ไหมวะ
ยิงได้มั้ง
ได้ยิงได้แต่ต้องแม่น ไว้นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ทหารไทยทำได้
ไปวนไว้นะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวออกซอยนี้นะ
ได้ ได้เลยได้เลย กูติดเกือบละเกือบละ
โอ้ยชี้ครับ
มันลื่นมันลื่นมันลื่นระบบลื่นระบบลื่น
ใครยิงกูนะ
นี่รถเพื่อนเราเนี่ย
ไม่ใช่รถเรา
ได้ยังได้ยังยึดได้แล้วนะ
ไปเลยไปเลยไม่ได้แล้วไปเลย
ไปทางไหนแป๊บ
เต้ตรงไหนตรงไหนมีรถถังบ้างตรงซีอะ
หาอยู่แต่มันมันไม่ใช่อยู่ในจุดอะมันอยู่นอกจุดหมดเลยเนี่ย
ชี้ซอยนี้เพื่อน
อ๋อ แป๊บนึงแป๊บนึง
ใครยิงกูเนี่ยมันยิงกูเนี่ย
เอ้าไอ้เล่เหรอ
นี่นี่นี่เออมันอยู่ตรงนี้เนี่ย การ
เล่บนเขามีคนนะ
เจ้าเออ
มันนอนอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งอีกแล้ว
เนี่ยมันจอดอยู่บนเนี่ยหนึ่งคัน
ชี้ดูแมปแบบทหารเป็นปะวะ
แบบแบบทหารยังไงวะ
สอนมาเลยเนี่ยมันต้องเป็นทหาร
มึงเห็นเลขมึงเห็นเลขกับเลขกับตัวหนังสือไหม
อ่า
โอเคตามตารางนั่นแหละเพื่อนเราจะขี่ไปประมาณช่องเอ่อ F F เท่าไหร่วะ F เจ็ด
อยู่
F เจ็ด
เอฟ เจ็ด นะโอเค เอฟ เจ็ด โอเค
เออไปออกออก
ขวามือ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 ขวา
ออกขวาออกขวาเลย
ขวามือมีตัวไอ้เหี้ย
ฮอฮอฮอไปซีฮอไปซี
ขวาไอ้ชี้ขวามือมีตัวมี อาร์ พี จี
ไหนขวามือ
เนี่ยตรงที่มึงจะไปอ่ะ มีเสียงอาร์
ใช่เหรอ
พี จี
โอเคงั้นอ้อมไปทางนี้แล้วกัน
เออเราอยากขึ้นสูงมากมันอันตราย
ยูซีอยู่ยูซีอยู่รถเอาระเบิดไปคันนึงนะ
เฮ้ยเหมือนกูเห็นเลยว่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยคันนึงเนี่ยมันจอดมานาน
เห็นอะไร
ซุ่ม
นี่ไงมันหลุด
ฮอมันหรือฮอเราอ่ะฮอมันใช่ไหม
เอแพทเอโดนยึดแล้ว
ล่วงแล้วมั้งเนี่ย
มันฮอมันฮอมันหรือเบิร์ดมัน
ล่วงแล้วมั้ง
ชี้ชี้ขี่ตามทางนี้ก็ได้
ไอแพท ไอแพทเอ
โอเคเอ้ย
ขี่เข้าไปเลย
โดนยึดแล้ว
เฮ้ยรถใครรถใครรถใครแพทแพทแพทข้างหน้าข้างหน้าข้างข้างเรา
โอเค ไหนวะ
นี่นี่นี่มันขับไปแล้วเนี่ย นี่รถจี๊ปเนี่ยเนี่ยไปแล้วนะ
เอาเชีย
ไปแล้วเอ้ยมันล้มมันล้มมันล้มเอาเอามันเอามัน
ป้อมมันหันช้ามากเพื่อนเราสู้อันนี้ไม่ได้
กูโดน จริง
เฮ้ย
ไป
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วรถถังมาแล้วรถถังมาแล้ว
เอาไหมเอาไหมไม่เอาเนาะไม่เอาไม่เอาแล้วกันเนาะ
บางคนเออ
ไม่เอาแล้วกันเนาะไปละ
ไปไปขี่ไปหน้าฐานเขียว
โอ้ยที่มันเอารถถังต่อต้าน
เอา
อาร์ พี จีมากูทำไงเนี่ย
มันหลบมันหลบในบ้านไปแล้วอ่ะไอ้นั่นมันหลบในบ้านไปแล้ว
อืม
เออ
ฮอมันไปไหนแล้ววะพังแล้วเหรอ
โอ้รถถังต่อต้าน อาร์ พี จี ให้กูทำไงเนี่ยจะยิง
ยังไม่พัง เอ็มเอสอย่ายิงเล่นได้ไหม
กูยิงให้กูยิงให้
มันเห็นกระสุนนะไม่ใช่หรอก
ไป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 ทางไหนแพทนี่อยู่ดีดีเจ็ดแล้วเนี่ยไอเอฟเจ็ดแล้วเนี่ย
ขี่ขึ้นมานี่เลย
ได้ได้
ตายหนึ่งตายหนึ่งของกูตาย
ไหนวะ ฮออยู่ไหนฮออยู่ไหนไม่เห็นแล้ววะ
ไม่เห็นแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้วด้วย
มันไปทางนู้นอ่ะ
มีแต่ฮอเราไอ้เหี้ยแม่งลง มันขี่ตกพื้นมาไหนเนี่ย
ก็กูกดกูจะกดซูม
เฮ้ยชี้ไปตรงนี้ได้ไหมขอตรงนี้เลยตรงที่กู
ได้ได้ได้โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหตีครอบครัวใหญ่ด้วย
<laughs> มันยิงจากตรงไหนวะ
ร้อยยี่สิบ
โอ้แล้วตายเหี่ยวเกมนี้ตายเหี่ยว